สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องโปเกมอนแอนิเมชันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่ ผู้คนน่ะอาจจะเคยสงสัยหรืออยากรู้นะครับ ก็คือเรื่องเลเวลของพิกาชูของซาโตชิ อย่างที่คนรู้กันนะครับว่าในเกมโปเกมอนเนี่ยโปเกมอนก็จะมีเลเวลเนาะเป็นเรื่องปกติของเกม เออ แล้วทุกคนสงสัยไหมว่าโปเกมอนในอนิเมะเนี่ยมีเลเวลไหมคำตอบคือมีนะครับ มีหลักฐานหลายอย่างจาก official เลยว่าในอนิเมะเนี่ยโปเกมอนอนิเมะเนี่ยมีเลเวลนะครับ ผมก็เลยอยากตั้งคำถามไงว่าอ้าวแล้วพิกาชูของซาโตชิเนี่ย ถ้าเกิดมันมีเลเวลจริงๆอะ เลเวลเท่าไหร่กันล่ะ เออ น่าสนใจนะ ผมเลยจะมาวิเคราะห์เรียงตาม gen ให้ฟังนะครับ ว่าพิกาชูของซาโตชิเนี่ยเลเวลเท่าไหร่บ้าง เออ น่าสนใจไหมอืม บอกไว้ก่อนนะครับว่าเลเวลที่ผมจะบอกต่อไปนี้เป็นแค่การวิเคราะห์คาดคะเนเฉยๆ ไม่ได้ชัวร์ว่าต้องเป็นเลเวลนี้ตามที่ผมบอกนะครับ แล้วผมจะให้เลเวลอ่ะมันเพิ่มไปเรื่อยๆแบบไม่ได้สุดที่ร้อยอ่ะแบบเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ เออ เออ นั่นแหละ อ่ะ ไปฟังดีกว่านะครับ เริ่มจากตอนที่หนึ่งแล้วกันนะ ตอนที่หนึ่งของซาโตชิ ถ้าอิงตามเกมเลเวลโปเกมอนตัวแรกที่จะได้รับก็คือเลเวลห้านั่นเองนะครับ อ่ะพิกาจูของซาโตชิเริ่มต้นที่เวลห้านะครับ เออ ซึ่งเดินทางไปเรื่อยเนี่ยก็จะมีผลงานอยู่พอสมควรนะครับ เออ ซึ่งถ้าซึ่งผลงานที่เด่นสุดก็ที่ผมเห็นก็มีแค่การเอาชนะ อีวาของทากิชิได้แบบ งงๆนะครับ เอออิชิซุปเตะด้วย ซึ่งทำให้พิกาชูแล้วกันนั้นก็ทั้ง gen หนึ่งอ่ะ พิกาชูก็จะได้ เลเวลไปประมาณสี่สิบนะครับ gen หนึ่งนะ gen หนึ่งจบ gen หนึ่งอ่ะ พิกาชู gen หนึ่งจะเลเวลประมาณสี่สิบนะครับ เออ ต่อไปก็คือภาคหมู่เกาะออเรนจ์นะครับ ภาคนี้ก็จะมีบทเด่นตรงที่พิกาชูจะได้สู้กับไคริว ของแชมเปี้ยนภาคนี้ เออ จนเอาชนะได้ เลเวลของพิกาชูในภาคนี้ก็อยู่ประมาณสี่สิบห้านะครับ เพราะว่าเขาสู้ค่อนข้างน้อยพิกาชูในภาคนี้สู้ไปแค่ประมาณสองครั้งเท่านั้น พอเลเวลมันจะนับเฉพาะตอนที่แบบชนะอ่ะเนาะได้ อี พี เออ ต่อไป gen สองนะครับพิกาชูในภาคนี้ผม ก็ไม่ค่อยมีบทเด่นเท่าไหร่นะ หมายถึงบทเด่นในเชิงแบบสู้แล้วชนะเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ ซึ่งผมประมาณการว่าพิกาชูของซาโตชิใน gen สองเนี่ยเลเวลน่าจะประมาณหกสิบนะครับ อืม ก็สมเหตุสมผลนะ คือถ้าเกิดเลเวลมันยิ่งเยอะขึ้นนะ อี พี ที่ใช้ในการอัพเวลอ่ะมันต้องยิ่งเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งทุก gen น่ะพิกาชูของซาโตชิก็จะมีตัวอัพเวลให้อยู่แล้วก็คือพวกโปเกมอนของแก๊งล็อกเก็ต เพราะฉะนั้นมันก็ได้จะเพิ่มได้เรื่อยๆแหละ แต่ก็จะเพิ่มช้าลงนะครับ อืม ต่อไป Gen สาม เออภาคนี้โดยส่วนตัวผมคิดว่าพิกาชูน่าจะเลเวลประมาณ เก้าสิบ นะครับ ผลงานเด่นของพิกาชูในภาคนี้ที่เห็นชัดเจนเลยก็คือการเอาชนะเรจิไอซ์ของจินไดได้ โอ้โห เป็นไง เนาะถ้าอยู่ประมาณนี้แหละผมว่านะ อ่า Gen สี่ เออภาคนี้อ่ะพิกาชูมันก็มีบทเด่นแหละ แต่ว่ามันไม่ชนะไง อย่างสู้กับลาทิออสอะไรแบบนี้เนาะ เออ มันก็เลยไม่นับ ผมก็เลยประมาณการว่าพิกาชูของภาคนี้น่าจะเลเวลเพิ่มมาแค่นิดหน่อยนะประมาณแค่ ร้อยสิบนะครับ อืม เพิ่มมาอีกยี่สิบเวล อืม ก็สมเหตุสมผลอยู่นะ ต่อไป Gen ห้า พิกาชูภาคนี้เองก็เหมือนเดิมครับ มันก็ไม่ได้เด่นอะไรมากอีกแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่มันเด่นมันก็แพ้เนาะ แพ้ลีกลูคาริโออ่ะ อืม เลเวลของพิกาชูภาคนี้ก็ประมาณร้อยสามสิบนะครับ ก็คือเพิ่มมายี่สิบเหมือนเดิม แต่ต่อไปเนี่ยเริ่มมีบทเด่นแล้วก็คือพิกาชูในภาค เอ็กซ์ วาย นะครับ ผลงานเด่นสุดของเขาก็คือการเอาชนะเมกาลูคาริโอของคอนนี่นั่นเอง โอ้โห เท่มากกว่านั้นนะบอกเลย เออ แล้วก็มีผลงานในลีกแบบชนะเมตากอสอะไรแบบนี้เนาะ อืม เพราะฉะนั้นเลเวลก็ได้มาเพิ่มมาพอสมควรนะครับ เลเวลของพิกาชูในอนิเมะก็ได้ประมาณ ร้อยหกสิบนะครับ ภาค เอ็กซ์ วาย เนี่ย อืม เป็นไงเยอะนะ ต่อไปภาค Sun and Moon นะครับ ภาค Sun and Moon เนี่ย ก็เป็นภาคที่พิกาชูเนี่ย บอกเลยว่าเด่นที่สุดแล้วแหละของทุกภาค เออ มีเรื่องปูมาในการสู้กับคาปูโคยโคนะครับ แล้วพิกาชูก็ชนะได้นะ เพราะฉะนั้นเลเวลของพิกาชูในภาคนี้มันต้องเยอะแน่ๆ เพราะว่ามันมีผลงานเยอะเลยนะครับ เลเวลเลยประมาณสองร้อยนะครับ โอ้โห เลเวลสองร้อยเป็นไง ต่อไปภาคล่าสุดคือภาค Journey ภาคสุดท้ายของซาโตชิ ภาคนี้ผลงานเด่นๆก็จะมีอยู่ประมาณสองผลงานใน World Championship นะครับ พิกาชูก็จะมีการสู้กับเมตากอสของไดโกะ และก็ลิซดอน ของเดนเด้ที่ชนะนะ เออ เลเวลก็ได้เพิ่มมานิดหน่อย ประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับ เออ เพราะอย่างที่บอกอ่ะ ยิ่งเลเวลเพิ่มเยอะอ่ะ อี พี ต้องใช้มันต้องเยอะตามนะครับ อืม เนี่ยแหละ โดยส่วนตัวผมเลยคิดว่าพิกาชูของซาโตชิเนี่ย น่าจะเลเวลประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับ โอ้โห เป็นไง เยอะใช้ได้เลยเนาะ ซึ่งมันก็ตรงกับที่ฝรั่งเขาประมาณการกันนะ ฝรั่งเขาประมาณการว่าพิกาชูของซาโตชิเนี่ย จะเลเวลประมาณ สองสามร้อย นะครับ เออ แล้วทุกคนล่ะคิดว่าไง พิกาชูของซาโตชิเลเวลเท่าไหร่ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้มีแค่นี้แหละ ช่วยกดติดตาม กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ